ก็จะมีเครื่องยก ASE ตัวนะครับ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดสายไฟ นะครับ แล้วก็มีเกจ1ตัว นะครับ แล้วก็เข็มวัด 1.5 มิล แต่ถ้าเอาเล็กกว่านี้ต้องสั่งเพิ่ม ครับ ตัวแท่นนี่ก็จะดีไซน์มาก็คือใช้เป็นนิกเกิลนะครับ เป็นเหล็ก อาบนิกเกิลทั้งหมดจะไม่เป็นสนิมนะครับ แล้วตัวปรับนี้เราก็จะทำสามารถให้ปรับขยับไปมาได้ แล้วก็ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะขันใช้ขันมือล็อกทั้งหมดนะครับ มันก็จะชักออกได้เลย นะครับ ได้เลย แล้วก็ตัวนี้ก็จะถูกดีไซน์มาโดยปาดด้านข้างออกนะครับ ปาดด้านข้างออก ทั้งแถบเพื่อจะล็อกได้ แต่ตัวรุ่นใหม่ ก็จะทำแบบนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวตัวอีกตัวผมก็จะออกแบบให้มันใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของตัวอย่างนะครับ มาก็ประมาณ 15 วัน นะครับ โอเค